One News ตรงไปตรงมา
ภาคภูมิครับ
ค่ะ
ครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับก็ท่านพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีหัวหน้าคณะคสช.ท่านรับราชการเป็นทหารมาตลอดชีวิตนะครับเราคุ้นเคยกับชุดนายทหารชุดสีเขียวขี้ม้านะครับแต่ว่าเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาท่านสวมใส่ชุดข้าราชการสีกากีไปปฏิบัติงานที่ทำเนียบรัฐบาลเป็นการใส่ชุดนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้หม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีได้ขอความร่วมมือข้าราชการทั่วประเทศให้แต่งเครื่องแบบข้าราชการสีกากีทุกวันจันทร์เริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคมเป็นต้นมานะครับซึ่งท่านพลเอกประยุทธ์ท่านก็เริ่มใส่ตั้งแต่เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับวัตถุประสงค์ของการให้ข้าราชการใส่ชุดข้าราชการสีกากีทุกวันจันทร์ก็เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความเป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่ราชการรับใช้แผ่นดินนะครับส่วนความหมายของเครื่องแบบข้าราชการ ก็หมายถึงการแต่งกายทั้งหลายที่ทางราชการได้กำหนดให้แต่งรวมทั้งเครื่องหมายตำแหน่งสังกัดหรือว่าเครื่องหมายอื่นๆด้วยนะครับโดยเครื่องแบบข้าราชการสีกากีเนี่ยนะครับก็แสดงถึงการเป็นข้าราชการผู้ทรงเกียรติเป็นผู้แต่งเครื่องแบบที่ต้องรักศักดิ์ศรีมีความเข้มแข็งหนักแน่นอดทนเสียสละ ที่สำคัญก็คือสีกากีทำไมต้องเป็นสีกากีนะฮะชุดข้าราชการใช้สีกากีเพื่อแสดงออกถึงความเป็นสีของดินครับนั่นก็หมายถึงว่าต้องการให้ข้าราชการทำตัวให้อยู่กับประชาชนเป็นข้ารับใช้แผ่นดินรับใช้พระมหากษัตริย์นะครับสำหรับเครื่องแบบข้าราชการชุดสีกากีที่พลเอกประยุทธ์ใส่เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา ก็เลยทำให้อดมีการนำไปเปรียบเทียบกับเมื่อช่วงเดือนธันวาคมปลายปีที่แล้วนะครับเคยมีการเปิดเผยถึงข้าราชการครูท่านหนึ่งที่ชื่อว่าคุณครูคำเขียนบรรเทาอายุห้าสิบสี่ปี นะฮะตอนนั้นมีการเสนอออกมาว่าโอ้โหหน้าเหมือนท่านพลเอกประยุทธ์มาก คุณครูคำเขียนอยู่ที่โรงเรียนปทุมเทพวิทยาคารอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายนะฮะแล้วพอพลเอกประยุทธ์เมื่อวันจันทร์ท่านใส่ชุดข้าราชการสีกากี คุณนารากรคุณอติรุธพอจะพอจะบอกได้ไหมครับว่าท่านพลเอกประยุทธ์ท่านอยู่มุมไหนของจอโทรทัศน์
ดิฉันดูบ้างค่ะพอมองออกว่าบ้างนายกจะใหญ่กว่านะคะ
<laughs> ครับ อันนี้คือคุณครูคำเขียนนะฮะ
ค่ะ
ไม่ใช่พลเอกประยุทธ์นะฮะท่านเป็นครูอยู่ที่จังหวัดหนองคาย
แต่คล้ายมาก
ค่ะ
เดี๋ยวลองดูภาพนิ่งอีก
นะครับ
คล้ายกันมาก
สักครู่หนึ่งนะฮะ
ครับ
นะคะ
อีกสักครั้งหนึ่งนะฮะภาพนิ่งที่มีการเปรียบเทียบเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นการเปรียบเทียบระหว่างชุดใส่สูทชุดใส่ชุดทหารของพลเอกประยุทธ์กับคุณครูคำเขียนพอวันจันทร์ก็เลยมีการเปรียบเทียบกันเลยว่าโอ้โหเหมือนจริงๆ
ครับ อ่า โอ้โห
ค่ะ
ท่านพลเอกประยุทธ์อยู่ซ้ายมือใช่ไหมฮะ
อ่า
ไม่ใช่นะฮะขวามือ
ขวามือ
ขณะนี้เรายังงง
ทำ ทำสับสนไปด้วยเลยค่ะ
นะครับเอาละครับส่วนความรู้สึกของพลเอกประยุทธ์หลังแต่งชุดข้าราชการสีกากีเป็นครั้งแรกวันแรกนะครับนักข่าวก็ไปถามนะฮะท่านบอกว่าก็ใส่สบายดีนะครับผ้านิ่มสบายดีมีคนก็ชมว่าใส่แล้วก็หนุ่มขึ้นด้วยก็อยากจะใส่บ่อยๆอยู่เหมือนกันนะฮะเดี๋ยวลองฟังเสียงสัมภาษณ์ของท่านนะครับ
เครื่องแบบของรัฐบาลเขาของข้าราชการ
เราเห็นว่าเขาปรับปรุงสมัยคุณอภิสิทธิ์
ไม่รู้อะไม่รู้จำไม่ได้เอ๊ะ ไม่รู้ ไม่ทราบเขาตัดไป ก็พยายามนะพยายาม เขาใส่อยู่แล้ว เขายังหาตังค์อยู่แพงนะชุดหนึ่งแพงนะเนี่ย นะ ก็แปลกๆกันนะเพราะว่าไม่เคยใส่ พันสองพันมั้ง สามพันไม่เกินสามพันใช้ใช้ใส่
เออไม่เกินสองพันจริงอ่ะ
แพงอะแพงพวกนี้ หาตังค์มาดิหาตังค์มาดิ ไอ้นี่เอาโน่นเอานี่ตังค์ยังไม่มีเลย นี่ยังไม่ตังค์เข้ามาเลยนะเนี่ยอยากแจกอ่ะอยากแจกข้าราชการชั้นผู้น้อยอยากแจก
ท่านขายังใส่หินอยู่
แต่ต้องหาเงินมาก่อน
ยังใส่หินอยู่หรือเปล่า
ทำไมล่ะ
อยากรู้ใส่หินแล้วใจร้อนไม่ใจเย็นเลย
แล้วนี่ร้อนไหมล่ะเนี่ย
ร้อนอยู่
เออเดี๋ยวถอดออก
ท่านก็บอกว่าชุดข้าราชการก็สองสามพันเหมือนกันนะเนี่ยตัดมาเนี่ยอยากจะให้ข้าราชการใส่กันทุกวันก็ต้องไปหางบมาตัดแจกเขาก่อน
ค่ะ โดยเฉพาะข้าราชการชั้นผู้น้อย
นะฮะ ครับนะฮะ
ครับ
อืม
นักข่าวก็ถามว่าเอ๊ะแล้วยังใส่หินสีอยู่หรือเปล่ากำไล
ครับผม
ค่ะ
หินสีที่ทำให้ใจเย็นท่านบอกถอดไปนานแล้วใส่แล้วใจร้อนกว่าเดิม
ใส่แล้วไม่ได้ช่วยอะไรเลยใช่
อ๋อโอเคตรง
ครับ
ไหมคะ
ข้ามกันเลยครับผมเดี๋ยวเราไปติดตาม
ครับ
One News ตรงไปตรงมา